โอ้ยสองกล่องร้อยทุกคน องุ่นไซมัดคัดนะ
นี่สองกล่องไม่ใส่ถุง
โอ้ย ให้ดูนะ ยี่ห้อนี้นะทุกคน สองกล่องร้อยจ้า
มาคนลูกค้านะครับอย่ามานะ
สอง
พรุ่งนี้เราหยุดพรุ่งนี้เราหยุดอยากแจกนะครับ พรุ่งนี้เราหยุดนะครับเราจะเทของให้หมดนะครับพรุ่งนี้เราหยุดนะครับครับนี่ด้านหลัง ใจเย็นครับใจเย็นครับ สองกล่องร้อยสองกล่องร้อยครับ อันนี้ห้องเย็นมาเองนะมาเองครับมาเองครับห้องเย็นมาเองนะห้องเย็นมาเอง อยากขายตามใจครับเนี่ย
เป็น บรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมาใหม่นะทุกคนจ๋าตามนี้เลย ส้มตำอยู่มุมนี้นะ จ้ะ แล้วก็ ทอดมันกุ้งโดนัทก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนจ๋าเดี๋ยวแอดหมุนมา สองกล่องร้อยอะสองกล่องร้อย โอ้ มุมโน้นมุมโน้นก็ไปแล้วจ้ามุมโน้น
ห้าร้อยนะคะเชอรี่ โอนได้จ้า
ได้นะครับ
รับอะไรดีคะหยิบเลยค่ะสองกล่องหยิบเลยค่ะ
เชอรี่สองกล่องห้าร้อยนะทุกคนจ้ะ เชอรี่หวานฉ่ำมากเลยแอดจะบอกว่าฉ่ำมาก
กล่องห้าร้อยจ้า สองกล่องร้อยจ้า สองกล่องร้อยจ้า สองกล่องร้อยนะคะกล่องเดียว
เร็วเร็วเร็วพี่
ไอ้สองกล่องมาย่างมาย่าง
จัดไปค่ะจัดไปค่ะ
หยิบไม่ถึงหยิบไม่ถึง เอาหยิบไปหน่อยสองกล่องสองกล่องหยิบไม่ถึง
มาตัดตรงนี้นิดนึงยังมีอยู่นะ มีสองน้ำจิ้มนะทุกคน จ้ะ ราคาดีมากสองกล่องร้อย
อ๋อสิบกล่อง อันนี้เท่าไหร่ครับ
โอ้ลูกค้าสิบกล่อง ลูกค้าสิบกล่อง
โอ้สิบกล่องสิบกล่องโอ้ เอาไปขายแน่เลย เอาไปขายใช่ไหมยอมรับ
เนี่ย
กำไรกำไรแน่นอนเนาะ นี่รับไป
นี่เลย สิบกล่องโอ้โหจุกๆจ้ะ ไปแล้วทุกคนโน่นตามโน้นเลย
ถ่ายจากข้างบนข้างล่างเลยข้างบนจะถ่ายนะ สองกล่องร้อยครับสองกล่องร้อยเลย เดี๋ยวยังทันนะสองกล่องร้อยยังทันนะ สี่กล่องสี่กล่อง สี่กล่อง สี่กล่องสี่กล่องครับตาสองกล่องร้อยครับสองกล่องร้อย
สองกล่องร้อยค่ะ
เอาไหมครับ เอาไหมเอาไหม
สองกล่องร้อยค่ะ
ร้อย
ใส่มันผัดนะคะคุณแม่
ถุงมาถุงมาสองกล่องร้อยเอาไหมครับ เอาแล้วครับมีคนเอาแล้วมีคนเอาแล้วหมดแล้ว ขอถุงให้ถุงหมดแล้วมีขอถุงหมดแล้วหมดแล้ว พี่ร้านเมื่อกี้ครับห้าร้อยครับ พี่ขอถุงพี่ไป
หมดแล้วจ้ะเหลือเชอรี่ สองกล่องห้าร้อยจ้ะ เดี๋ยวแอดพาเดินต่อนะทุกคนจ้ะโอ้ยฝนตกเลยจ้า ช่วงเย็นฝนตกแล้วนะทุกคนร้านเหลือตามนี้นะ ร้านนี้กุยช่ายหม่าม้านะทุกคนจ๋าตามนี้นะจ้ะ หรือจะเป็นลูกชิ้นที่เป็นเอกเหลือแค่นี้แล้วจ้าฝนตกจ้า ฝนตกนะจะห้าโมงแล้วค่ะ ร้านหมูหมดแล้วจ้าอุ้ยฝนตกทุกคน จ้ะ หรือร้านหมูทอดแดดเดียวก็จะหมดแล้วจ้าหมูฝนตกนะร้านขายของเล่นจ้ะทุกคนแล้วก็เป็นพวกผลไม้นะ จ้ะ โอ้ย หนังไก่ทอดหมดแล้วเลยจ้า เหลือจึงหนึ่งจะกลับแล้วจ้า จะกลับแล้วค่ะฝนตกแล้ว <laughs> ร้านหมูคุณยายนะไม้ละห้าบาทจ้าตามนี้เลยนะ ฝนตกแล้วทุกคน นี่ยำหอยแครงไปแล้วจ้า เดี๋ยวนะ ร้านเอ่อ สเต็กก็ไปแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยกำลังไปจ้ะ เดี๋ยวแอดพามาอีกร้านหนึ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บึ้มหมดแล้วจ้ะ หรือ <laughs> หมดแล้วนะเต็มตัวกลับบ้านแล้วจ้ะส่วนร้านไก่ย่างน้ำหมดตั้งแต่บ่ายเลยจ้า สวัสดีครับมาทำอะไรเหรอครับฮะ
มาซื้อของค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกกิ๊กจ้ะ
ดุกดิกสนุกไหมลูก
<laughs> เหนื่อยเนาะ
<laughs> เหนื่อยเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ทุกคนส่วนด้านบนนะพอดีฝนตกนะทุกคนแอดจะบอกนิดนึงว่าด้านบนตอนนี้คือ เปิดให้มาเช่านะแต่ว่าไม่ใช่ของกินนะทุกคนค่ะยังไงก็เข้ามาติดต่อผู้จัดการตลาดได้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะตอนนี้หมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้า ร้านกะหรี่ปั๊บนะทุกคนจ๋าขายเสาร์อาทิตย์ค่ะ มีอะไรฝากไว้ไหมคะขายหมดแล้ววันนี้ อ๋อ มีเห็นมีป้ายเขียนเซฟพี่ญาคนรุม อืมยังเหมือนเดิมนะ
ยังรักพี่ดาวเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ
ข้างพี่ยาเหมือนเดิม
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
ลูกค้ายังขายอยู่นะ
มาขายบอกหน่อยมาขายวันไหนบ้าง
มาขายเสาร์อาทิตย์ค่ะทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะมาได้ค่ะมีปั้นทิพย์มีดอกจอก
อ๋อ ได้ สามอย่างเลย
สามอย่าง
ได้ค่ะ
แวะมาได้นะมาหากันหน่อยนะคะ
โอเควันนี้หมดแล้วตั้งแต่เที่ยง
วันนี้หมดแล้ว
บ่าย
บ่ายประมาณอ๋อใช่นี่บ่ายเพิ่งบ่ายโมงครึ่งเองหมดแล้ว
บ่ายโมง โอเคจ้าขอบคุณค่ะ <laughs> มามาอีกแล้วเจ๊มดใกล้ยังอืออือเร็วสองแรงสองแรง อืม เดี๋ยวได้ดูนะทุกคนใกล้จะได้แล้วจะหอมมาก แอนมาไกลๆนะทุกคน อืม โอ้ย ดีมากดีมากโอ้ย อ่ะเออ มากันต่อนะ เป็นแซลมอนทุกคนจ๋าราคาตามนี้เลยนะซาชิมิจ้ะ นี่นะจากร้อยห้าสิบเหลือร้อยสามสิบเก้าค่ะ เดี๋ยวให้ดูต่อนะโอ้นี่นี่นี่ยี่สิบบาทราคาดีมากทุกคน มียำสาหร่ายให้ด้วยนะจ้ะ ตามนี้เลยจ้ะโอ้โห สดจริงๆจะสด <laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้ ร้านนี้ลูกค้าก็รุมไม่หยุดเหมือนกันนะทุกคนขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวอันมา ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวให้อันนี้ก่อนขอเก็บนี้นิดนึงจะหมดแล้วจ้ะ ขายดีมากขายดีขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ จะหมดแล้วใช่ไหม ตามนี้เลยนะทุกคนจ๋าอ่ะ อ๋อเหลือไม่กี่แบบแล้วโอ้ น่าทานมาก ครีมฮอนเหมือนเดิมเลยจ้าสิบห้ายี่ ยี่สิบห้าเนาะและแค่นี้ละจ้าได้เลยนะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ มาร้านปลาพี่ป๋องต่อนะจ๊ะวันนี้ก็จะมีเป็น หนัง หนังไก่ทอดนะจ๊ะปลานิลก็มีจ้านี่นะ พี่ปลานิลขาย อ๋อสิบห้านะจ๊ะทุกคนจ๋า สิบห้าแล้วก็มี จ้ะอร่อยยันเดี๋ยวนะ ขออีกทีพ่อค้าบอกใหม่ อร่อยยังไงนะคะ โอเคค่ะ
เสริมแคลเซียมครับ
เสริมแคลเซียมได้ค่ะนี่นะเดี๋ยวให้ดูสิบห้าบาทจากปลานิลเอ้ยปลานิลทอด เดี๋ยวให้ลูกค้าเข้าไปก่อนนะ หรือจะเป็นแบบสดก็มีนะทุกคนสดๆเลยจ้าตามนี้นะ
ข้อครับข้อ
นี่เลยจ้ะ โอ้ย หรือจะเป็น ปลาสลิดนะปลาสลิดก็มีโอ้ย ฉ่ำมาก แดดเดียวฉ่ำมากทุกคน จ้ะ โลละสองร้อยนะ อ่า อะไรจ้ะ อ่ะสุดท้ายปึ้งตามนี้เลย จ้ะตามนี้จ้ะ แบบทอดแล้วก็มีนะราคาตามนี้เลยนะคะทุกคน ปลานิลสิบห้าอ่ะปลานิลทอดสิบห้าบาทจ้ะ
ปลานิลสิบห้าบาทเจ็ดสี่ตัวห้าสิบ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้สามสิบบาท
สามสิบบาทจ้ะ นี่นะตามนี้เลย จ้ะ ไม่เกิดอะไรขึ้นคะ
ฮะ แก๊งแก๊งเงินทอนค่ะ
ยังไงนะคะเอา
มาที่ร้านบอกว่าให้เงินแล้วแบงค์พัน แต่ยังไม่ให้ค่ะ
โอ้ยมาอีกแล้ว
ต้องต้องระวังนะคะ มาอีกแล้ว เราเจอครั้งนี้ครั้งที่สองแล้ว
อืมเขียง
ที่ร้านเขาจะมากันเยอะๆ
ได้ได้
มาถามเราถามนู่นนี่นั่นถาม สารพัดถามเรื่องที่ น้องเขาก็งงถ้าทำให้เราเขวแล้วก็
ให้เขว ใช่
มา กันหลายคนเป็นทีมทำกันเป็นทีมค่ะ
อืม
เราตามไม่ทันละ
โอ้
บอกว่าให้เงินเรามาแล้วแบงค์พันเราก็ทอนไปได้ทั้งของได้ทั้งเงินทอน
โอ้ย
แต่ว่าเรายังไม่ได้เงินทอน เรายังไม่ได้เงินแบงค์พัน
ต้องฝากไว้ด้วยนะอย่าทำอย่างนี้เลยพี่มิตรอย่ามาอย่างนี้นะ
ค่ะฝากฝากแม่ค้าค่ะระวังด้วยค่ะ เราเจอรอบสองแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะเป็นยังไงคะอีกแบงค์หนึ่งเป็นยังไง
แบงค์ลอก เป็นเป็นแบงค์ เราจับรู้เนาะ เราดูมันมันไม่ใช่
มันลอกใช่ไหม
มันบางค่ะ แล้วพอเราพลิกอีกด้านหนึ่งเขาจะให้ด้านที่มัน
อ๋อ
มันสมบูรณ์ แต่พอพลิกไปดูอีกด้านหนึ่งมันมันเป็นแบงค์ลอก
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ต้องระวังด้วยนะระวังแม่ค้า
มันลอกค่ะมันเหมือนกระดาษ กระดาษเลย ลอกออกมา
กระดาษพิมพ์ออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ระวังด้วยค่ะ แต่เราไม่รับนะ ตอนตอนเช้าอ่ะ
อ่า
เราไม่เอา
หายไปไหนหมดจ้าไม่มีเลยกะเพราเนี่ย
วันนี้หมดเร็วมากเลยค่ะ หมดตั้งแต่บ่ายโมงค่ะ
หมด โอ้ บ่ายโมงกี่กล่องเตรียมมากี่กล่องกระซิบได้ไหมเตรียมมากี่
อย่าเสียงดังก็เกินสองร้อย
โอ้ย ได้เลยจ้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะมาเก็บก่อนนะคะสวัสดีค่ะอันนี้สินค้าใหม่เหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้ขายยังไงคะ
อันนี้ ชิ้นละยี่สิบบาทครับ
ชิ้นละยี่สิบมีโปรมีโปรไหม
อ่าจากยี่ห้าเหลือยี่สิบ
อ๋อก็คือจากยี่สิบห้าปกติก็คือก็คือเหลือยี่สิบบาทเนาะ
ใช่จากยี่ห้าเหลือยี่สิบ ใช่ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวแอดแอดมาก่อนเดี๋ยวไม่เก็บเดี๋ยวไม่มีบูบูก็ยังมีนะทุกคนตามนี้เดี๋ยวแอด
อ่าเหลือไม่เยอะนะเหลือบนโต๊ะ
เออบนโต๊ะตามนั้นเลยจ้ะ เดี๋ยวแอดไปให้ดูอีกอีกอีกมุมนะจะหมดแล้วจ้า
ทุกอย่างด้านนี้กันเลยนะครับเพลงนั่นนี่ร้านจ่อเบเกอรี่ครับพี่
จ้าตามนี้นะขอบคุณค่ะ จ้ะเดี๋ยวไปต่อนะเป็นร้าน
ได้นะครับ
ขนมปังนะขนมปังก็คือตามนี้เลยนะอบสดๆใหม่ๆตามนี้นะคะทุกคนจ๋า ยี่สิบห้าบาทจ้า มีโปรอะไรนะคะยี่สิบห้า มีโปรไหมคะนี้ สี่แถมหนึ่งจ้า ตามนี้นะทุกคน เหลือแค่นี้แล้วจ้าร้านสุดติ่งนะทุกคนค่ะ แล้วให้ดู ตามนี้เลยจ้ะ หมดแล้วจ้า จ้ะมาเก็บให้อีกมุมหนึ่งนะตามนี้เลยจ้ะ แค่นี้แล้วนะ น้ำดอกมะพร้าวสดนะคะก็มีนะ ร้านนี้ขายเป็นขวดเป็นแก้วก็มีนะจ๊ะ ส่วนร้าน ข้าวขาหมูจ้าก็ลูกค้าก็จะประมาณนี้จ้า เดี๋ยวพาเดินต่อนะทุกคนค่ะนี่ข้าวขาหมูนะจ้อปูยังมีอยู่นะคะทุกคนยี่สิบห้าสี่อันร้อยนะหมูแผ่นทอดไร้น้ำมันลูกค้าก็เรื่อยๆนะทุกคนจ้ะ อ่าอย่างที่แอดบอกบ่อยๆเครื่องสลัดน้ำมันอยู่ทางนี้จ้ะ ตามนี้เลยนะ อ่า แคบหมูแคบหมูก็เรื่อยๆตามนี้เลยจ้ะ นะทุกคน เดี๋ยวแอด แอดพาไปดูนะ ขอบคุณค่ะ แคบหมูก็จะประมาณนี้นะให้ดูแคบหมูจ้ะ น่ะสลัดสลัดน้ำมันเรียบร้อยจ้ะ น้ำอัดลมวุ้นก็ยังมีอยู่นะคะ อ่าได้เนอะ ร้านนี้แอดต้องมาซื้อก่อนทุกคนเดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมดต้องมาอุดหนุนก่อน จ้ะ จ้าขอบคุณค่ะ แอดได้แล้วนะทุกคนตามนี้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์จ้าก็มีนะทุกคนค่ะ ตามนี้เลยจ้ะ ปลาส้มก็มีนะปลาส้มทอดแล้วก็มีชุดเป็นแบบนี้ให้นะคะ ตามนี้เลยจ้ะ ราคาก็คือชิ้นละยี่สิบห้าชิ้นละสามสิบนะทุกคน อ่ะ ขออนุญาตไม่นี่นะดูว่าคนเยอะไหม ประมาณนี้เลยทุกคน จ้ะนี่นะสตรอเบอรี่แล้วก็ส้มใช่ไหมนี่เลย อ๋อลิ้นจี่หมดแล้วส้มโหย
ชาเขียว
ชาเขียว
ไอ้หน้าผลไม้ไอ้หน้าธัญพืชอันนี้จะเป็นกีวีบลูเบอร์รี่
อ๋อจ้ะ
ยี่สิบบาทครับผม
มะพร้าว
ไทย
จ้ะ โอเคขอบคุณค่ะ
จะหมดแล้วนะครับ
โอ้ยค่ะ เหลือไหม
กล่องละห้าสิบครับเหลือไม่ถึงยี่สิบแล้วตอนนี้
โอ้ อะไรนะพ่อค้าไม่หล่อแต่อะไรนะ
ขนมอร่อย
โอเค
คนขายไม่หล่อแต่ขนมอร่อย
โอเค จะหมดแล้วจ้า
ปลอดภัยปลอดภัยไร้สารกันบูด
ปลอดภัยไร้สารกันบูด
อ่าไม่ใส่สาร
จ้า จะหมดแล้วนะ เหลือไม่ถึงยี่สิบแล้วจ้าทุกคนจ้า
เหลือไม่ถึงยี่สิบกล่องแล้ว
ไม่ถึงแล้วนะขอบคุณค่ะข้าวหลามไปแล้วจ้า แอบมาส่องอีกแล้วแอบมาส่องคนสวย จ้า ตามนี้นะจะหมดแล้วจ้า มากันได้นะวันอาทิตย์นะทุกคนจ๋า จ้า
ลวกไม่ทันแล้วครับจะหมดแล้วนะครับ
ลวก ลวกไม่ทันเลยจะหมดแล้วใช่ไหม
จะหมดแล้วครับ
จ้าได้ค่ะ อ่าได้ดูอีกที หมูกุ้ง ไข่แดงปลาหมึกจ้ะน้ำ
ปลาหมึกหมดไปแล้ว
อ๋อปลาหมึกหมดแล้วน้ำจิ้มตามนี้เลยจ้ะถ่ายไงจ๊ะคนหล่อ
ตอนนี้ขอหน้าเหี่ยวอ่ะ
ขอหน้าเหี่ยวก่อนโอเคค่ะอายุ มาเลยนะจะหมดแล้วนะนี่นะร้อนๆแบบนี้เลย จ้ะ โอเคขอบคุณจ้า ขนมตาล ขนมตาล
ใหม่ๆจะหมดแล้วมีเท่านี้แล้วจ้า
เหลือแค่นี้แล้วจ้ะ นี่นะ ร้านนี้ทำใหม่นะทุกคนจ๋ามีโอ้ปรับปรุงใหม่นะเป็นแบบนี้ร้านใหม่เลยทุกคนซาลาเปานะมากันได้จ้ะ จะหมดแล้วจ้า มาได้นะ นี่นะทำเป็นร้านใหม่เลยทุกคน ห่อหมกก็ยังมีอยู่นะสามห้าจ้าสามห่อร้อยตามนี้เลยนะ ปลากายปลาช่อนไร้ก้างนะทุกคนค่ะตามนี้เลยค่ะ ข้าวหมูอบอุ้ยเหลือแค่นี้แล้วจะหมดแล้วจ้า จะหมดแล้วค่ะ ไส้กรอกเหลือแค่นี้แล้วนะคะทุกคนจ้ะ ส้มไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายน้ำส้ม น้ำส้มก็เรื่อยๆนะทุกคนจ้ะ ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลยจ้ะ แบบนี้ก็มีนะทุกคนเป็นสโมกบี้นะจ้ะ หรือจะเป็น สาลี่สุพรรณนะยังมีได้เรื่อยๆนะทุกคนค่ะ กล่องละสี่สิบสามกล่องร้อยเลย ปลาทูก็มีนะคะปลาทูปลาโอร้านนี้ฮาลาลนะคะ จ้อ ร้านจอท่าฉลอมนะทุกคนจ๋า ยังมีเหมือนเดิมนะสโลปี้ยี่สิบบาทเหมือนเดิมนะทุกคนจ๋ารสชาติแตงโมมะนาวตามนี้เลยค่ะ ปลาหมึก ปลาหมึกก็ยังมีเหมือนเดิมนะเหลือแค่นี้แล้วทุกคนเป็นสวัสดีครับเป็นตัวตัวหมดแล้วเหรอครับ อ๋อเหลือแค่เป็นอย่างนี้นะ จ้ะ อ๋ออ๋อเอ็นแก้ว ตามนี้เลยสิบบาทใช่ไหมเอ็นแก้วราคาสิบบาทเหมือนกันไหม จ้าตามนี้แอร์ให้ดูน้ำจิ้มอีกทีนึง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเหลือแค่นี้แล้วล่ะคะอันนี้ถุงนี้
หนึ่งร้อยค่ะขีดละสามสิบห้าสามขีดร้อยเลยค่ะ
สามสิบห้าตามนี้เลยที่แม่ค้าบอกนะจ้ะ
ยี่สิบบาท
ข้าวเหนียวหมดแล้วเหรอ
ข้าวเหนียวยังมีอยู่ค่ะตักใหม่ๆร้อนๆเลยจ้ะ
อ๋อมาตักใหม่ๆแล้วร้อนนะ
ลูกค้าสั่งก็ตักได้เลยจ้ะ
จ้ะเดี๋ยวแอดแอบซูมตามนี้เลยนะ นี่ทุกคนน่ากินมาก ขอบคุณค่ะแล้วก็ขนมบ้าบินยี่สิบห้าบาทจ้าเหลือแค่นี้แล้วนะ วันนี้แพนเค้กหมดแล้วล่ะคะโอ้แพนเค้กหมดแล้วทุกคนจ้ะ ตามนี้นะ หรือจะเป็นพวกลูกชิ้นนะลูกชิ้นปลาเส้นยำนะทุกคนค่ะ ตามนี้นะผักหรือเป็นแบบทอดลูกชิ้นปลาทอดแบบนี้นะเหลือแค่นี้แล้วจ้า เหลือแค่นี้แล้วนะทุกคน มาดูตัวอื่นกันนะ เดี๋ยวจะพาเดินเรื่อยๆจ้ะ ก็จะเป็นสินค้าประมาณนี้นะทุกคนจ้ะ นี่นะ แบบนี้เรื่อยๆเลยจ้ะ นี้นะ เต้าหู้ทอดเหลือแค่นี้แล้วเหรอจ๊ะ โอ้วันนี้เตรียมมาเท่าไหร่ โอ้ห้าร้อยนะทุกคนเหลือแค่นี้แล้วจ้า ยี่สิบห้าบาทนะแบบทอดหรือแบบไม่ทอดก็ราคาเท่ากันนะแผ่นละยี่สิบห้าจ้ะ ขอบคุณค่ะไข่เต่าตามนี้เลยจ้าไข่หงส์ทุกคนไข่หงส์ไข่หงส์ไม่ใช่ไข่เต่าไอแอดพูดผิด
ไข่หงส์ไข่หงส์ค่ะ ห้าบาทเองค่ะ
ไข่หงส์ห้าบาทค่ะ
มีไส้เผือกค่ะ
ไส้เผือก
แล้วก็อีกไส้หนึ่งคืออะไรคะ ไส้ถั่ว
อ๋อไส้เผือกกับไส้ถั่วมีคน present ให้แล้ว
อร่อยคนละแบบ ไทยละร้อยเลยจ้าสามห้าสามกล่องร้อยจ้า
หรือจะเป็นผัดไทย ผัดไทยตามนี้นะยังมีอยู่นะคะทุกคนค่ะจ้ะ
ผัดไทยโบราณ
หมูปิ้งสิบบาททุกคนข้าวเหนียวก็มีนะ เดี๋ยวแอบแอบหยิบของแม่ค้าดู ตามนี้เอามุมนี้บ้างนี่ทุกคนช่ำๆอ๋อมีคน
นี่ค่ะช่ำๆเลย
present ให้อีกช่ำๆ ขายดีใช่ไหมวันนี้ ตามนี้เลยนะคะทุกคนค่ะจ้ะ มาอุดหนุนได้นะ ขนมหวานก็มีนะทุกคนจ๋าขนมหวานมีอยู่นะของแครงอะไรอย่างเงี้ยนะ จ้ะตามนี้เลยค่ะ หมูย่างก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนกล่องละหนึ่งร้อยบาทจ้ะเป็นเนื้อแบบนี้นะขอชิมก็ได้หรือแบบเป็นใหญ่ๆก็คือสองร้อยนะคะทุกคนค่ะ มาหนุนกันได้จ้า อันนี้อะไรนะแอดไม่เคยจำได้เลยชื่ออะไรนะคะขออีกที พับ
พับเค้ก
พับเค้กพับเค้กสิบบาทจ้าแล้วก็เป็นเค้กนมสดแหมจำอันนี้ได้
ใช่
สิบบาทจ้าเหลือแค่นี้แล้วนะจ้ะ
รีบมาครับรีบมา
<laughs> ร้านบังก็เหมือนเดิมนะทุกคนก็สั่งแล้วก็รอคิวทำเนาะจ้ะ
เอาเลยเต็มที่เลยจ้ะ
เอ่อเพลินปลาทูก็ยังมีอยู่นะทุกคนจ้ะตามนี้นะ
ครับยังมีอยู่ครับ
ได้มาได้เลยจ้า
ยังรอใช้บริการอยู่ครับมาเลย
ค่ะขอบคุณค่ะโปรอะไรคะ
สิบแถมหนึ่งครับ
สิบแถมหนึ่งค่ะอ๋อโอเคจะเป็นชุดสามสิบก็ได้หรือหกสิบก็ได้ใช่ไหม ตามนี้เลยค่ะจ้ะ
หกสิบอาจจะคิดห้าสิบตอนนี้
อ๋อตอนนี้ใช่ไหม
สามสิบคิดยี่ห้าครับโปรโมชั่นเลย
โอเคโปรโมชั่นจ้าใกล้ปิดแล้วเนาะ
เชิญมาได้เลยเชิญมาได้เลย
คุณแม่ทำไมเหลือแต่แผง
เหมาไปหมดค่ะ
เมาไปไหว้เหรอคะ
รู้ว่ามาแปดร้อยแผงค่ะ
โอ้หมดแล้วขอบคุณค่ะ อ่าเลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้า อยากซื้อมาที่ร้านพี่ยานะ <laughs> ร้านอะไรเนี่ยหมดแล้ว
แล้วผลไม้ครับ
อ๋อผลไม้อ่ะอันนิดนึงผลไม้หมดแล้วตามนี้นะจ๊ะค่ะตามนี้เลยค่ะ ทอดนะจ๊ะนี่เลยพร้อมแล้วจ้า โอ้ย ตามนี้นะ ร้อนๆเลยจ้ะ ประมาณนี้นะทุกคนมาสั่งได้เลยนะคะจ้ะ กำลังทอดอยู่เลยจ้ะ หรือจะเป็นข้าวหมกไก่ก็มีนะข้าว เอ่ออะไรนะข้าวผัดปูสี่สิบจ้าตามนี้เลยค่ะจ้ะ ปลาทูก็ยังมีอยู่นะปัทมาปลาทูนะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะแบบนี้จ้า ไม่ทันอีกแล้วโถเอย
โอ้โหไม่ได้ยินเสียงฟ้าเลยเนี่ยเมื่อกี้ฟ้าเสียงดังลั่น
โอ้ไม่ได้ยินเลยกำลัง
ประกาศขาย
อันสุดท้ายนี่อันนี้เท่าไหร่คะนี่อันนี้
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งนะตามนั้นเลยแล้วแบบนี้ล่ะคะ
ตามน้ำหนักเลย
ตามน้ำหนักเลยกล่อง
อันนี้ครึ่งโลค่ะ
ครึ่งโลเท่าไหร่คะ
ร้อยเก้าสิบค่ะ
ร้อยเก้าสิบนะเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน ตามนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ น้ำปลาหวาน ยังมีอยู่นะน้ำปลาหวานทุกคนหรือว่าจะซื้อเป็นแบบแยกอย่างนี้ก็มีนะยี่สิบบาทจ้า
เดี๋ยวแม่ค้าจัดชุดให้ดูนะคะ
ถ้าเป็น อ่าเดี๋ยวเป็นเซตตัดชุดให้นะเซตนี้เท่าไหร่คะ
เมื่อ เซตนี้สามสิบห้าบาทพร้อมทานนะคะ
นี่เลยนะ
แต่ว่าจะจัดเซต ส้มโอไม่ทันแล้วค่ะไปแล้ว
อ๋อส้มโอไม่ทันแล้วเหลือแต่มะม่วงจ้า
ส้มโอไม่ทันแล้วค่ะแม่ค้าบอกไม่ทันนะคะ
ได้เลยจ้ะสามห้านะ
อันนี้สามสิบห้าบาทนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะเรียบร้อยทุกคนจ้ะแม่แอบถ่ายร้านนี้ดีกว่าหมูกรอบ เป็นไงบ้างจ๊ะใกล้จะหมดแล้วใช่ไหม ตามนี้นะ หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมกล่องค่ะตามนี้เลยค่ะ อ่า นี่นะ จ้ะหรือ
แม่แวะมาชิมกันก่อนจ้าคุณลูกค้าจ๋า
หรือจะเป็นผลไม้ดองก็มีนะทุกคนค่ะตามนี้นะ
แวะมาชิมกันก่อนเลย
ตามนี้จ้ะกำลังทอดให้อยู่นะจ๊ะกล้วยจ้ะเดี๋ยวแอบไปส่องให้นะ <laughs> เนี่ยยัง อะไรให้ดูยังมีอยู่นะจ๊ะตามนี้เลย ผสมแป้งอยู่นะจ้ะ น้ำมันก็ใสๆแบบนี้เลยจ้ะ ขอบคุณค่ะ ของป้ากบ ก็ยังมีอยู่นะทุกคนจ๋า ของป้ากบก็คือ กระป๋องละยี่สิบห้านะหรือว่าอยากลองชิมรสก่อนก็ได้นะคะทุกคนค่ะจะได้แบบทั้งน้ำยากะทิน้ำยาป่าหรือจะผสมก็ได้นะทุกคน <laughs> แล้วก็มีขาย มีขายนี้ด้วยใช่ไหมคะป้ากบ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะป้ากบอันนี้ถ้าถ้าเป็นเส้นแห้งอย่างเดียว
ทุกอย่างยี่สิบห้าบาทหมดเลยค่ะเอาไปขายสามห้าได้ค่ะ
อ๋อหมดเลย อ๋อค่ะเป็นราคาส่งเนาะจ้ะแล้วให้ป้ากบฝากร้านหน่อยค่ะ
ค่ะราคา ค่ะประกบด้วยจ้านวัตกรรมใหม่น้ำยาขนมจีนน้ำยาขนมจีนบรรจุกระป๋องสำเร็จรูปมีทั้งน้ำยาป่าและน้ำยากะทิ
อืม จ้ะ
เก็บได้นานสามปีเขย่าเปิดฝาทานได้เลยมีขายแล้วที่โกดังพี่ญาคนลุมฝากมาอุดหนุนด้วยนะคะ
ได้ค่ะราคานี้ขายเฉพาะที่
ที่โกดังนี้
อย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ยาเนี่ยแกให้ขายราคานี้เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าเอาไปขายต่อได้กำไร
ค่ะ แต่ถ้าป้ากบขายที่อื่นขายเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าสามอย่างร้อยจ้ะ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จ้ะเกี๊ยวหมูเด้งก็ยังมีอยู่นะคะทุกคนค่ะปลาเส้นมหาชัยเห็ดเข็มทอง ปูอัด กุ้งนะหมูเด้งเบคอนแล้วก็หมูล้วนทุกคนมาได้นะจ๊ะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะทุกคนค่ะจ้ะ ขอบคุณค่ะจ้ะเป็นแบบสองร้อยบาทครึ่งโลนะทุกคนค่ะตามนี้นะ
อันนี้ร้อยหนึ่งนะคะร้อยหนึ่งสองขีดค่ะ
ตามนี้เลยจ้าแล้วก็แบบนึ่งกุ้งนึ่งก็มีนะเดี๋ยวแอด
กุ้งนึ่งห้าสิบบาทค่ะ ห้าสิบบาท
จะเวียนหัวไหมแอดให้ดูมุมนี้ หมดแล้วหมดเลยจ้า ย่างร้อนๆกันตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนกุ้งเผาร้อนๆตรงนี้เลย นะคะลอดสวัสดีค่ะลอดช่องเฟสก็ยังมีอยู่นะ ใกล้จะหมดแล้วจ้า หมดแล้วเหลืออันเดียวแล้วเหรอ
ใช่เอารวมกันแล้วค่ะ
โอ้รวมกันแล้ว อะไรนะคะ ขออีกทีน้ำเชื่อม
มีสองแบบวันนี้จะมีขนม
ค่ะ
ก็ลำไยอัญชัน
อ๋อลำไยอัญชันจ้าได้ค่ะ อ๋อทับทิมกรอบเหลือแค่นี้แล้ว
ใช่ยังไม่ได้เติมค่ะ
อ๋อ ยังไม่เติมยังมีอยู่
จัดเต็มเหมือนเดิมแน่นอน
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะผ้าถุงก็ห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะทุกคน ลายตามนี้อู้วันนี้วันนี้แอดชอบลายนี้ ลายนี้สวย สำหรับแอดนะ จ้ะ วันนี้ร้านติดฟิล์มอยู่ด้านบนนะทุกคนจ๋า ตามนี้เลย ร้านน้ำแตงก็เหมือนเดิมนะทุกคนจ๋ายังมีอยู่นะจ๋า ผักก็หมดแล้วจ้า เย็นๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ